อ่าน้องๆอ่าเห็นไหมน้องๆ เอฟ ซี มาแล้วน้องๆ
มาเอฟซีมาแล้วเอฟ
เอฟซีมาแล้ว
ซี มาแล้ว
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆวันนี้นะคะ เราอยู่ใน map อะไรคะน้องอุ้มมี่
Brookhaven อีกแล้วค่ะอย่าเบื่อกันเลยนะแม่ Brookhaven เนี้ย
อ่าน้อง เอฟ ซี เห็นไหมน้องว่าเอฟ
โอ้มีสองคนเลยเหรอ
ซี เอฟ ซี เห็นไหม
มี
ดีค่ะแล้วไหมเราพิมพ์สวัสดีได้ไหม
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ เห็นไหม
คุยกับเด็กๆเราก็ประมาณนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะเห็นไหมน้องพิมพ์มาพี่นุ่นเห็นไหม <laughs> น่ารักอ่ะเห็นไหมน้องพิมพ์มาพี่นุ่นด้วยเห็นไหม
จริงเหรอ
เออ
เบลว่าน้องน่ารักมากเลยนะ
อุ้มมี่หนูแต่งตัวเหรอ
แต่งตัวอยู่แต่งตัวเป็นนักเรียนไง
อ่าแป๊บนึง พี่กำลังจะพี่กำลังจะแต่งตัวด้วย
หนูจะพูดได้เป็นคุณครูนะแต่น้องเป็นนักเรียนนะทำไมเราไม่ชวนน้องมาเล่นเป็นคุณครูด้วยไหนอะ
อือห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 ือขอแต่งตัวก่อนได้ไหมโอ้โห ชุดอะไรวะเนี่ยอุ้ยน่ารักอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนทรงผมก่อน
ไหนวันนี้ไม่เห็นวันนี้โอ้
เดี๋ยวเปลี่ยนทรงผม
มันไม่ใช่คุณครูแล้วนั่นน่ะวันนี้ใส่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนผีบ้า
สวยจะตายไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง
อาสูก็สุกีโววัน
ขอออกช่องได้ไหมคะได้ค่ะเอาเดี๋ยวโอ้โหน้องน้องไม่ได้ยิน พี่ต้องพิมพ์ ได้ค่ะเห็นไหมพี่พิมพ์บอกน้องแล้วน้องบอกขอออกช่องได้ป่ะพี่บอกว่าได้
น้องอยากเป็นคนดังแต่น้องไม่เป็นคน
เห็นไหมน้องบอกเย่เย่เย่จ้า
เย่เลยจ้าเย่เลย
เย่เย่เย่ ไปมื้อนี้เขาสิไปไซดีอุ้ยเจอพี่นุ่นแล้วอ่ะซัน น้องบอกเจอพี่นุ่นแล้วอันนี้เป็นไงพบปะสมาคม
สิวสี่คนเลยนะ
อ่าน้องว่าเจอพี่นุ่นแล้วดูดูดูพิมพ์ว่าอะไร
อุ้ยคนเนี้ยอุ้ยนี่ก็แฟนคลับอีกคนนี้ก็แฟนคลับอีกโอ้โหห้าคนครับทุกคน
เออ
อุ้ยสามคนสามคนเลยนะแฟนคลับเราอะ น้องอุ้มเห็นไหมเขาเรียกว่าน้องอุ้มเห็นไหมเขาเรียกว่า
ไหนไหนไหน
เห็นไหมเห็นไหมน้องอุ้มเห็นไหมน้องอุ้มบอกว่าน้องอุ้มเห็นไหม
อุ้ยเขาพิมพ์ชื่อเขาว่าอะไรเขาพิมพ์ชื่อเขาว่า เอฟ ซี พี่นุ่นน้องอุ้มปะ
เออใช่
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารั
น่ารักอ่ะ
กน่ารักมากๆเลยโอ้น่ารักมากอ่ะวันนี้เราจะไปไหนกันดีน้องอุ้มมี่
เอ้ยหนูเต้นคนนี้เป็นเพื่อน โอ้ย โอ้ยเราก็จะไปโรงเรียนค่ะพี่นี่แล้วแต่แต่งตัวอะไรไปโรงเรียนเหรอ
<laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันอยู่แบบเนี้ย
เดี๋ยว
ไปโรงเรียนเหรอ
อืมเดี๋ยวเขียนคำว่าไปก่อนพรุ่งนี้ก็เขียนว่าไปโรงเรียนกันเถอะค่ะทุกคน รถบัสพร้อม
ไป <laughs> อุ้มมี่ไปโรงเรียนมาค่ะน้องๆไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนกัน ไปไปโรงเรียนเอาตา
เอา <laughs> ไปคนเดียวว่าขี่รถตามพี่
ตา วันนี้มีคนขับนะพรุ่งนี้รู้ตัวไหมเนี่ย
โอ้พี่นั่งพี่นั่งเอาทำไมเอา
อุ้ย ไม่มีคนนั่ง แล้วอะ
อุ้มมี่ทำไมพี่ขึ้นรถไม่ได้
เอาไว้คนขับรถแซ่ ว่าคนขับรถเธออะ
เอาหน่อยไหมอุ้มมี่พี่ทะลุรถ
เอามานั่งที่หนูมานั่งข้างหนูเลย
อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มาวันนี้ขับเลยไปไปโรงเรียนกัน
โอ้โหเป็นไงเป็นไงเอาใครใครขับใครขับ
ตา อ๋อน้องคนนี้ไงที่เขียนว่าเป็นแฟนเป็นชื่อเป็นแฟนคลับของพี่นุ่นนี่น้องโอวาวันนี้ขับเองอะ แล้วใครขับวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้พิมพ์ว่าใครเป็นคนขับ
เห็นไหม อ่าพี่นุ่นน้องอุ้มดูไม่มีใครขับปะ
อ๋อน้องผู้ชายคนนี้อาสาเป็นคนขับ ไปโรงเรียนกันลูกน้องไปโรง
<laughs> ไปจ้าไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนไม่ใช่ไปบ้านลูกไป
ดีใจมากได้เจอพี่นุ่นพี่นุ่นก็ดีใจเหมือนกันนะคะที่ได้เจอทุกคนค่ะดีใจมากๆเลยเพื่อนกันแล้วเดี๋ยวเขาก็รับเอง add เขา add add เขาไปสิเดี๋ยวเขาก็รับเองเป็นเพื่อนกันแล้วโอเค
แอดอ๋อมาถึงโรงเรียนแล้วมาถึงโรงเรียนแล้วลงได้
อะชึบอะชึบชึบชึบนายจ้า มาถึงโรงเรียนแล้วทำไงต่ออะฮะ
ก็เข้าเรียนสิ ต่อแถวต่อแถวเคารพธงชาติประเทศไทยรวมแต่เนื้อกระดาษกระได
เข้าไป อุ้ม
เป็นพระราชา ประไทยอะไรจะสวง
<laughs> อย่าเพิ่ง ไหนนี่เหรอโรงเรียนเออสคูลเออไป ไปเข้าเข้าไป
ไม่อุ้ยต้องบอกก่อนว่า
น้องพิมพ์ว่าอะไรน้องพิมพ์ว่าขอบคุณที่เชิญหนูเข้ามานะคะ
ไปเรียนกันอ่ะเอาวางวางไม่เป็นด้วยนะเอาเอาเลยไป
อือไป
อุ้ยน้องทำไมไม่มีใครมานั่งข้างกับน้องอุ้มเลยเนี่ยอุ้มเซ็ง
ไม่พี่เป็นคุณครูเองพี่เป็นคุณครูพี่เป็นคุณครูอ่า
แล้วใครจะนั่งกับหนู ไม่มีใครนั่งกับหนูหนูเสียดายว่ะด้วยเลย
กำลังอัดคลิปอยู่ไหมคะใช่ค่ะ
ไม่อุ้ยน้องคนนี้น่ารักก็มานั่งเป็นเพื่อนหนูด้วยอ่ะ
เห็นไหม พี่นุ่นกำลังอัดคลิปอยู่ไหมคะใช่ค่ะผม ได้ออกช่องคนดังครั้งแรกโอ้โหยังไม่ดังขนาดนั้นค่ะขอบคุณมากๆเลยนะ
พี่ก็เขินไปนะโล
ผมกำลังทำการบ้านอยู่กรี๊ดได้เจอตัวจริง <laughs> น้องๆทุกคนน่ารักมาก <laughs> อ่านักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยนะจ๊ะ
เอาดิพูดสิเตรียมหนังสือขึ้นมาเลย โอ้ยอันนี้เตรียมตังค์มาเลยเตรียมตังค์ไว้ครูจะได้ไม่ต้องใช่ไหมเตรียมตังค์มาเลย
<laughs> ไหนไหน เออมีตังค์ด้วยมีตังค์ด้วยอ่า
อ่ะเขาให้สมุดกับหนูด้วยน้องคนนี้เขาให้สมุดหนูด้วยน่ารักอ่ะ
ไหน
คนนี้เขาให้สมุดหนูมาเนี่ย
อ่าจริงเหรอ
เออน่ารักอ่ะ
เออน่ารักเนาะ
หนูมีถาดข้าวด้วย
อุ้ย น้องน้องพิมพ์ว่าอะไรน้องพิมพ์ว่าอะไร น้องอย่าดิ้นดิหนูรักพี่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็น่ารักโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะโอ้ผมก็รักกว่าสั้นขอบคุณค่ะ
โอ้ยนี่จีบพี่กูเหรอ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
อ่ะน้องอุ้ยน้องไม่ทำโจทย์หน้าห้อง
โอ้ เออดีใจแบบนี้
ถูกตอบถูกไหม
ได้ ได้เห็นน้องๆทุกคนแล้วก็ดีใจนะคะ อันไหน สี่เอ้า รักพี่นุ่นกับน้องอุ้ม
ขอบคุณนะคะน่ารักมากเลยอ่ะ
หน้าจอเลยนะคะโอ้โหน่ารักน้องอุ้มน้องอุ้มก็พิมพ์บ้างน้องอุ้มก็พิมพ์หัวใจบ้างอะไรแบบนี้นะคะน้องอุ้มพิมพ์ว่ารักทุกคนเหมือนกันนะแต่ว่า แบบน้องอุ้ม แบบ
มันไม่ค่อย
น้องอุ้มมันพิมพ์ภาษาไทยไม่
หนูสามารถนั่งกับน้องคนนี้ได้ไหมอุ้ยน่ารักอะ
มันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะก็เลยได้แบบนี้อ่ะ
บวก
อืม
สอง
อืม
เท่ากับสาม วิลบก่อนก่อนนิดนึงนะ
ไหนไหน
หนึ่งบวกสองอุ้ยไม่รู้เลยมันเนี่ยมันบางเนี่ย
โอ้ตาย
โอ้เขียนหัวว่ะ
อ่า หนึ่งบวก หนึ่งบวกยี่สิบสามได้เท่าไหร่
หนึ่งบวกยี่สิบสามใช่ไหมคะพี่ยุ่มเขียนแป๊บนึงนะคะเลิก
โอ้โห เอฟ ซี พี่นุ่นน้องอุ้มอุ้ยน่ารักมาก
อุ้ยน้องคนนี้มาร้องเพลงให้พี่ฟังด้วยน่ารักมากเลยอะ
เออน้องชื่อปายเหรอน้องปายเหรอคะ
ฮะ ปลายคุง
พี่ลงคลิปเมื่อไหร่บอกด้วยนะจะรีบไปดูเลย วันนี้ลงแล้วนะจ๊ะ
เท่ากับ อ่ะเสร็จแล้วลูก
ไหน อุ้มมี่ไหน
นี่ไง
เอออุ้มมี่เก่งนะเราเนี่ย
เก่งคณิตนะหนูเก่ง
เอ้าเล่นอะไรกันล่ะทีเนี้ยสองคนนั้นเขาเล่นอะไรกันอะ ทำไมพี่กดโดนน้องๆตลอดเลยอะอื
อุ้ยน้องก็เขียนมายี่สิบสี่
ม ยี่สิบสี่อะไรละสี่สิบสอง
สี่สิบสองอุ้ยอันนั้น
โอ้โห ดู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 เอ้าตุ้ย
น้องตาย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 
ตายตาย ตายแล้วตายแล้วเอ้าเป็นเป็นอะไรล่ะทีเนี้ย
ทุบทุบทุบ
โอ้โห ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
อุ้มมี่อย่าไปทำเขา อุ้มมี่
หนูจะถาม
พี่เรียกเอ้ยไม่พี่เรียกน้องๆมาแล้วอุ้มมี่ตามมาเลย
อะไรขึ้นนะคะ
อุ้มมี่อุ้ม
อ๋อเขาตายแล้วเหรอโรงเรียนหนูจะได้เรียนสักทีไหมเนี่ยมีสิทธิ์สลบกันด้วยเหรอเนี่ย
อุยตายตาย
ดีใจ
อุยตายตาย
ดีใจ
ที่โรงเรียนมีโจรด้วยเออ
เอาน้องน้องคนนี้พิมพ์ว่าอะไรวันนี้ดูดิ
น้องคนน้องบอกว่าที่โรงเรียนมีโจรด้วย
โอ้ใช่
น่ากลัว
โอ้โหหนูหนูจะยิงด้วย sniper เลยเหรอลูก
โอ้โหทำอะไรกันเนี่ย โอ้โหมากโหดโหดมากโหดมาก อุ้ยมามาอุ้มมี่มาเร็ว
หนูต่อแถวก่อนหนูต่อแถวก่อน ต้องแยกหญิงแล้วบอยต่อแถวมีอะไรเลย
มา
ข้างนอกมันไม่มีอะไรพวกนี้ออกมาเลย
อืมอุ้มมี่พี่ได้หนังสือแล้ว อุ้มมี่อุ้มมี่ก็เอาหนังสือขึ้นมาได้สิ
พี่น้องหายเอาน้องออกแมปแล้ว
เอาน้องเอาน้องเอาน้องไปไหนอะ
น้องออกแมปไปแล้วเมื่อกี้ อ๋อน้องน้องไม่ออกแมปพวกนี้
น้องอยู่ไหน
นี่ไงน้องอยู่นี่เนี่ยพี่พี่
พี่นุ่นหาย <laughs> น้องบอกว่าพี่นุ่นหาย อือหือ
โอ้น้องน้องรู้อยู่ว่าหนูพูดว่าอะไรหนูพูดว่าไป
เออน้องๆทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะนั่งอ่านหนังสือด้วย
วิชาต่อไปวิชาอะไรอะ
วิชาต่อไปเหรอ เออพี่ว่าจะชวนน้องๆไปไหนเนี่ยมีเรามีอะไรไป ไปร้านไปร้านทำผมกันดีกว่าไปร้านทำผมกันดีกว่าไปอุ้มมี่
หนูอยู่หนูอยู่หน้าบันไดแล้วเนี่ย
ไป
เอา ไปไปไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปกันสองคนไป
ฟ้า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 อุมี่เราขี่รถอะไรดี
น้อง อุ้มจะขี่อันนี้แล้วกันนะคะมันง่าย perfect ดี
อืมขี่ม้าเลยเหรอ
สุดยอด มาอุ้มจะเป็นม้าดำเหมือนเวนเดย์เฮนเฮนเฮนก็มาเฮนเฮน
<laughs> ไปไป อุมี่มาแล้วมาแล้ว
เอา
อุมี่รอน้องๆก่อน
โอ้ยหนูมีหนูมีคนขี่ม้าตามหนูด้วยสีดำเหมือนกันเลยโอ้คู่กันลูก
เออพี่ขี่ม้าสีน้ำตาลนะจ๊ะ
โอ้ไม่ดำมาจ่ารอบนี้
เฮ้
ไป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 กันนะซา
ย ซ้าเลยเหรอโอ้ยเหรอไปไป จะพาน้องๆไปร้านทำผม
โอ๊ยโอ้ยดูตกน้ำ
<laughs> อุมี่ มาร้านทำผมอยู่ไหน
ตามหนูมาเลย
มาเลยมาเลย ฟืบฟืบ
หนูจัดอะไร
อือ น้องๆตามมาทันปะรอน้องๆด้วยดิ
นี่นะ
ถึงหรือยังถึงหรือยังถึงแล้วถึงแล้ว
นี่นะ โอเคหนูไม่ทำผมก่อนไม่ทำหรอกพูดเล่น
โอ้โหรถจอดรถมาไปแบบนี้เลยเหรอ
อุ้ยแล้วมีใครบังหนูจะแต่งตัวไม่สวยเลยเนี่ย
อ่านั่งนั่งนั่งอุ้มมี่มานั่งด้วยกันมานั่งด้วยกัน
หนูหาบัง ฮะหนูดำ
วันนี้ผมทำผม
อ่ะหนูยอมแล้ว
ให้สีแดงนะ
ยอม
เดี๋ยวพี่จะถามน้องๆว่าเอาสีอะไรดี โอเค ถามน้องๆแล้ว น้องๆบอกว่า พี่นุ่นจะย้อมสีอะไร <laughs> พี่จะย้อมสีชมพูอ่ะ ฟึบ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 พับพับพับ โอ้โหเป็นไง แจม
ดูน้องอุ้มสิย้อมเป็นสีฟ้า
<laughs> สีชมพูพี่ย้อมสีชมพูน้องย้อมสีฟ้าเป็นไงสวยมาก
สวยมากเลยฉันอะ
เอาน้อง น้องน้องไม่ไปย้อมเหรอ
น้องบอกว่าอะไรอะ
เป็นแก๊งเราต้องย้อมสีผมนะ ขอออกไปแต่งตัวก่อนนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายนะคะเสียใจอ่ะโอ้ยดูขี่มอเตอร์ไซค์กับน้องเราแล้ว
โอ้โห จะได้จะได้เข้ากับทุกคนเออจะได้เข้ากับคนอื่น <laughs> น้องบอกว่าน้องบอกว่าแต่งตัวไม่เข้าพวกหรือเปล่า
แต่นะตอนแรกน้องโผล่มาพี่ตกใจ
สีนี้พอได้ไหมคะพี่นุ่นอ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกน้องว่าสวยนะคะอ่าสวยมาก
หัวฟ้า
ชับชับชับ
อุ้ยใครยิงมั้ยเนี่ย
อืม
วันนี้เดี๋ยวเราชวนน้องไปที่บ้านอุ้มไหมบ้านอุ้ม
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนขี่ม้าไปพร้อมกัน
ตามพี่ๆไปนะลูก
น้องถามว่าพี่นุ่นอายุเท่าไหร่คะอ่าเดี๋ยวพี่จะตอบนะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
อายุประมาณ
เป็นไงแก๊งเรา
อายุหนึ่งร้อย
โอ๊ยตายตายรถอะไรเยอะแยะเอารถรถของเราหมดเลยเหรอเนี่ยใช่ปะ
หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ พิมพ์บ้านหนูอายุหนึ่งพัน
<laughs> อยากให้อยากให้ไปลงคลิปแล้วอ่ะน่าจะสนุก โอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปี <laughs> เลยเหรอพี่นุ่น ใช่ค่ะ ไป
บ้าน
ซื้อบ้านอยู่นี่ดีปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่หลังเนี่ย
หนูจะซื้อตรงนี้
ตรงไหน
หนูหนูจะซื้อตรงนี้ครับหนูจะซื้อ
นี่ซื้อตรงนี้แหละเนี่ย บ้านหลังเนี้ย พอดีสวย
บ้านใครบ้านมันนะหนูซื้อแล้ว
เออเดี๋ยวดูก่อนว่าน้องพูดว่าอะไร มีคนบอกพี่เป็นตัวปลอม
คุณอยู่ว่าตัวจริงเสียงจริงค่ะคุณนาย
<laughs> ใครเป็นคนสร้างน้องเป็นคนสร้างน่ารักมาก
เอามานี่เร็วมาบ้านพี่เร็วลูกไม่มีใครมาบ้านพี่เลยเหรอเอาสักคนนั้นก็ดีนะ
แปลว่าคนเยอะๆแบบนี้เนี่ย คือน้องๆรู้จักเราหมดเลยใช่ปะ
ใช่
อันนี้เป็นบ้านน้องอุ้มมี่เนาะ อ่ะ พี่ลงก่อน อืมฮึมฮึมฮึมอุ้มมี่
น้องก็โอ้เด็กนั่นแหละ
อ่ะ เดี๋ยวรอน้องๆมาก่อนแล้วน้องอุ้มค่อยปิดประตูนะ
เอา โอ้อะไรอะ อะไร
เปิดประตู
หนูไม่ชอบไอ้เนี่ยมันจะมาปล้นหนูใช่ไหม
ไม่เขาไม่มาปล้นเราหรอก
เขาไม่ใช่ เอฟ ซี เราด้วยซ้ำนะคนเนี้ย
จริงเหรอ
เข้ามาสิเลิก เขาว่าอะไรอะ
ขออยู่ด้วยนะพี่นุ่นได้ค่ะ
ได้ ค่ะได้ค่ะได้ค่ะพี่ไม่บอก
อือหือ
เขาไปเอาม้าอยู่
นี่เห็นไหมเขาเอาม้ามาจอดบ้านมาจอดด้วยกันกับเราเนาะ อือหือน่ารักมาก มาจะทำกับข้าวให้กิน เอ้าห้องห้องครัวอยู่ไหนอุมี่
ห้องครัวอยู่นี่ไง
ฮะ
ห้องครัวอยู่นี่
นี่เหรอ
เออห้องครัวอยู่นี่
ทำไมทำกับข้าวไม่ได้
ฮะโอ้ยหนูทำเองไปพรุ่งนี้หลบไปเลยทำก็ไม่เป็นหนู
อุมี่ มาดิ
หนูมาแล้วทุกคนมาพร้อมกันเลยพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อ่า เดี๋ยวขอหาอะไรกินก่อนนะ กินอะไรดี อืมฮึมฮึมฮึม
โอ้คนนี้ก็มีลูกมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
กินแฮมเบอร์เกอร์
อุ้ย
โอ้โห
หนูมันไม่สุกอะไรขนาดนั้นลูก
ทำอะไรเนี่ย อืม อร่อย อร่อย อร่อย
วันนี้ถ้าเกิดจะกดกินข้าวกดตรงนี้เลย
<laughs> พี่กดแล้ว
เออกด
<laughs>
อ๋อกินอันนี้สิกินแล้ว
โอ้กินแล้วกินแล้ว
คนนี้เขาไม่กินสักทีเลยเขาเป็นไรปะเนี่ยเขาไม่กินอ่ะ
อือ อีกคนไปไหนอ่ะ
อีกคนนึงหายไปไหนก็ไม่รู้น่าจะออกแมปไปแล้ว
อือหือหือเอานอนเราอยู่ห้องไหน
หนูอยู่ห้องนี้ครับน้องหนู
โอ้เรามาอาบสกุชชี่กันดีกว่า เอาอุมี่ทำไมมันเข้าไปไม่ได้ เข้าอ่างสกุชชี่ไม่ได้เหรอ
ว่าที่ไหน
นี่แหละ
อ๋อหนูรู้แล้วมันเข้าไม่ได้
เปิดบ้านดิ
เปิดแล้วเข้าเลย
น้องอุ้มจะเปลี่ยนชุดอีกแล้ว ไปย่อไปย่อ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 ไป
ตึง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 
น้องบอกว่าน่ารัก กลับมาแล้ว
น้องคนไหนอะ
พี่นุ่นอยู่ไหนครับ โอ้ยพี่น้องโอเป็นไงเป็นไง
ดึงดังดึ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 งดัง อุ้ยหนูเจอน้องยังหนูไปเต้นหน้านี้เพื่อน้องจำหน้าหนูได้ดึงดึงดึง
บ้านเบอร์
มาดึงมา
บ้านเบอร์สิบแปดเหรอ
เอออุ้มก็ไม่รู้ บ้านเบอร์สิบแปดค่ะผู้นี่
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ <laughs> น้องเป็นผู้ชายเหรอ เนอะว่าบ้านบ้านบ้านเบอร์สิบแปดจริงด้วย
ทำอะไร
น้องผู้หญิงอีกคนไม่อยู่แล้วเหรอ
ออกแมปไปแล้วครับ
น้องปายออกแล้วเหรอคะ
จบนะ
น่าจะออกแล้วนะคะอ๋ออุมี่อยู่ไหน
อะไรหนูไปอยู่ในบ้านน้องผู้ชายที่หนิวอะ เจอแล้วครับแบบนี้อยู่อยู่นี่แหละสี่โอ้ยหนึ่งสองสี่นี่แหละหนึ่งสองสี่เนี่ย
<laughs> บ้านที่กากที่สุดสำหรับผม <laughs> ดีค่ะ อ๋อ ใครเนี่ย ใครอีกล่ะเนี่ย
อ๋อนี่ก็แฟนคลับเหมือนกัน
ใช่เหรอ บานใครน่ารักจัง
ดี้ นี่บ้านใครอ่ะ
<laughs> ไปเยี่ยมบ้านน้องเขาแล้วน่ารักมาก
ชับเออเราคอยกระโดดขึ้นมาตรงนี้
<laughs>
ตู้เซฟมีนี่นะลูกหนูจะขโมยของดีไหม
ให้หนูสร้างบ้านให้ไหมพี่นุ่น
อุ๊ยอ่ะน้องอุ้มน้องเขียนว่าน้องอุ้ม
<laughs> ไหน
น้องอุ้มไหมน้องเขียนว่าน้องอุ้มเนี่ย
พากันไปไหนแล้ว พี่นั่งดูทีวีตรงนี้แล้วกันนะ
หนูอยู่ในบ้านผู้ชายนี่แหละ
<laughs> พี่นั่งดูทีวีตรงนี้แล้วกัน เปิดทีวีได้ปะ เปิดทีวีไม่ได้เหรอ เอาเขาไปไหนกันแล้ว
ขึ้นห้องกันแล้วเนี่ยจะขโมยของน้อง <laughs> หนูจะแอบเอาตังค์น้องไปนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับว่าแล้วขโมยหมดตัว
<laughs> จริงเหรอ
จีหนูจะลองระเบิดบ้านน้องดูนะว่ามันจะเป็นไง
พี่ อันนี้คือ
กล้าแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วกดจะตัด
โอมี่
Oh my god Oh my god
โอ้โห เงิน อาจ้าเงินจ้าเงินเงินเงิน
หนูทำลายหลักฐานแป๊บนึง
โอมี่
หนูจะบอกว่า หนูหนูจะให้เงินน้องนะจากที่อุ้ยเขาถือปืนใส่หนูแล้วอีกนิดหนูถือเขาถือปืนใส่หนูแล้วเอากับหนูให้นางน้องน้องจะยอมไหม มาแลกกับพี่ว่าพี่เอาตังค์หนูไปแล้วหนูโอตังค์หนูหนูตังค์หนูขึ้นไปเอาไหมแลกแล้วลูกไม่แลกกูเลย
โอเคค่ะน้องๆ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
บายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายค่ะ